โอเคครับก่อนอื่นเลยก็สวัสดีหนุ่มหล่อสาวสวยนะครับที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับช่องมหาเทพอาร์เมอร์นะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับในส่วนของ สิ่งที่นะครับซัมเราเนี่ยนะครับเจ้า mage สาวสวยของเรานะครับทำได้ค่อนข้างดีนะครับไปจนถึงแบบดีมากๆเลยนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกนะครับก็จะเป็นส่วนของการล่าบอสนั่นเองนะครับ ทำไมพี่ต้องบอกว่าการล่าบอสมันดีนะครับเพราะว่าการล่าบอสเนี่ยนะครับซัมนะครับทำ damage ได้ค่อนข้างแรงนะครับแล้วก็ถี่มากๆนะครับพร้อมกับนะครับ มี regen เลือดให้กับตัวเองอีกด้วยนะครับต่อให้นะครับเขาจะมี HP ที่ต่ำกว่า Knight นะครับหรือว่าหอกเองก็ตามนะครับแต่ฮีโร่นะครับซัมเนี่ยนะครับ สามารถนะครับลดระยะเวลาการตีบอสให้เราได้ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ ไม่ค่อยมีเวลาว่างนะครับในการเล่นเกมหรือว่าต้องการที่จะปิดบอสนะครับเร็วๆนะครับซัมนะครับตอบโจทย์กับบุคคลประเภทนี้อย่างมากเลยนะครับ บอสทองเองนะครับบอกเลยว่านะครับละลายเป็นน้ำนะครับบอกเลยว่า เราเนี่ยนะครับสามารถนะครับใช้เวลาอย่างคุ้มค่าจริงๆนะคือแบบขอแค่เพียงมีแสงทุกคนนะครับมันสามารถปิดบอสได้นะครับค่อนข้างที่จะเร็วนะครับลองจับเวลาดูได้นะครับอย่างบอสแดงตัวนี้เนาะ นะครับก็สามารถนะครับตีได้ภายในเพียงเวลาแค่แบบ2นาทีนะครับทุกคนเนี่ย คือนะครับบอสเนี่ยสามารถนะครับตุยนะครับภายในเวลาสั้นๆนะครับประมาณ2นาทีเนาะ ถ้าเทียบกับเจ้าไนท์เองนะครับหรือว่าหอกเองอ่ะซึ่งมีเลือดประมาณ 4-5 แสนนะครับ แต่นะครับอัตราการทำความเสียหายต่อบอสนะครับจะน้อยกว่านะครับซัมนะครับ ต้องบอกว่านะครับซัมคนไหนที่เล่นเป็นในส่วนของหินน้ำแข็งนะครับหินไฟนะครับก็จะสามารถนะครับโจมตีได้เร็วกว่าพี่อย่างแน่นอนนะครับพี่ต้องบอกก่อนว่าซัมที่พี่ใส่เนี่ยคือเป็นหินลมนะครับ คือซัมเนี่ยถูก built-in มาเพื่อที่จะล่าบอสโดยเฉพาะนะครับไม่ได้ล่าผู้เล่นเนี่ยครับ แล้วก็คนไหนที่ใส่เป็นหินน้ำแข็งเนี่ยก็สามารถนะครับปิดบอสได้เร็วกว่าเดิมนะครับ บอกเลยว่านะครับ2นาทีเนี่ยเราสามารถปิดบอสได้มีเวลาทำนู่นนี่นั่นได้นะครับค่อนข้างดีเนี่ยครับ เพราะว่าซัมเองนะครับก็มี skill ครับในส่วนของการนะครับ sustain เลือดตัวเองได้นะครับมี damage นะครับในต่อ damage ต่อวิคือแบบดีมากๆทุกคนนะครับจาก skill สายฟ้าที่มันช็อตอยู่นี่แหละนะครับบอกเลยว่าโคตรจะแรงนะครับแล้วก็โคตรจะรัวมากๆเลยนะครับลองดู HP บอสนะครับที่ ลดลงไปนะครับละลายแบบเป็นน้ำเหมือนกันเนาะแต่ว่าบอสทองเนี่ยมันจะตายเร็วกว่านะครับส่วนเจ้านะครับบอสแดงก็จะมีค่าเกราะที่เยอะกว่านั่นเองนะครับแล้วก็บอสตัวนี้นะครับเป็นบอส520นะครับซึ่งมีเลเวลค่อนข้างสูงเนาะ แล้วก็ซัมเนี่ยครับเพียงแค่เขามีแสงนะครับเขาสามารถนะครับโจมตีบอสได้อย่างรวดเร็วนะครับ บอกเลยว่าระยะเวลาเนี่ยนะครับอันน้อยนิดของเราก็สามารถแบบปิดบอสได้แล้วนะครับเพื่อนๆคนไหนที่ ลังเลอยู่นะครับมีความคิดว่าอยากย้ายมาซัมนะครับก็ลองเปิดใจย้ายมาดูได้นะครับ สำหรับคนไหนที่บอกว่าซัมนะครับยืนบอสไม่อยู่นะครับก็ลองดูแบบว่า มีแสงนะครับแล้วก็มาล่าบอสดูนะครับอะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับถามว่าไม่มีแสงไหวไหมนะครับอันนี้จะต้องใช้เป็นหินลมเนาะแต่ว่าคนไหนที่นะครับอยากแบบตีผู้เล่นแรงๆหรือว่าตีคนแรงๆก็ต้องใส่เป็นในส่วนของหินไฟครับกับหินน้ำแข็งนะครับอันนี้ก็เลือกเล่นได้เลยนะครับแต่หินน้ำแข็งจะแรงกว่านั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็สามารถปิดบอสได้แล้วนะครับคนไหนที่นะครับจับเวลาอยู่นะครับก็สามารถนะครับ ลองย้อนกลับไปจับเวลาดีๆได้นะครับคนไหนที่แบบจับเวลาไม่ทันนะแต่คนไหนที่จับอยู่ก็อาจจะเห็นนะครับว่าเราปิดบอสได้ประมาณ2นาทีเศษๆนะครับ อันดับถัดมานะครับซัมนะครับทำอะไรได้ค่อนข้างเด่นนะครับก็คือการฟาร์มนั่นเองนะครับ เจ้าซัมเนี่ยนะครับมี damage ที่นะครับค่อนข้างที่จะรุนแรงเลยทีเดียวนะครับไม่แพ้กับ magic ที่ฟาร์มนะครับ พร้อมกับวง skill นะครับที่กว้างมากๆเลยนะครับเวลาแบบเราไปลงดันอะไรประมาณนี้ทุกคนนะครับแล้วยืนติดกับซัมนะครับซัมนะครับจะทำความเสียหายเพิ่มเติมให้กับฮีโร่เหล่านั้นด้วยนะครับ ทำให้นะครับ monster นะครับโดยรอบเนี่ยโดน damage ของซัมด้วยนะครับแล้วก็ ตายเร็วที่สุดนะครับโอ้ยมีคน <laughs> อยู่ทุกคนครับเดี๋ยวขอตีคนออกก่อนนะครับโอเคนะครับ แล้วก็ซัมเนี่ยนะครับมันสามารถที่จะนะครับทำ damage วงกว้างนะครับพร้อมกับความเสียหายที่อย่างมหาศาลเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น ฟาร์มใน map ข้ามนะครับหรือว่าจะเป็น map ปกติของเราเลยนะครับเซิร์ฟของเรานะครับก็ สามารถที่จะได้ EP นะครับเยอะเหมือนกันเลยนะครับ เพราะว่าความเสียหายเนี่ยนะครับ EP มันอยู่ที่ความเสียหายของเราด้วยนะครับ ในส่วนถัดมานะครับสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คือสำคัญมากๆนะครับคนเล่นซัมเนี่ยอาจจะต้องการแบบนี้ใช่ไหมทุกคนนะครับก็คือการล่าผู้เล่นนั่นเองนะครับหรือว่าทำ damage ใส่ผู้เล่นนะครับบอกเลยว่านะครับซัมเป็นตัวละครที่ โจมตีระยะไกลนะครับพร้อมกับนะครับรัวมากๆเลยนะครับ ส่วนความแรงนะครับอยู่ที่เรา
สำหรับคนไหนนะครับที่อยากฟาร์มนะครับ MU Ascension นะครับหรือเกม MMORPG ที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทวันนี้ผมขอเสนอ UgPhone นะครับแอปพลิเคชันที่ช่วยให้เพื่อนเนี่ยฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับ UgPhone เป็นแอปพลิเคชันที่คลาวด์นะครับมือถือเครื่องเดียวสามารถทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถ auto ฟาร์มได้อย่างง่ายยิ่งขึ้นนะครับทั้งวันทั้งคืนแม้จะปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้นะครับซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ไม่อยากเปิดมือถือไว้กลัวแบตเสื่อมไม่อยากเปิดคอมพิวเตอร์ไว้กลัวเปลืองไฟนะครับ UgPhone ช่วยตอบโจทย์ตรงนี้ได้ดีมากๆเลยครับราคาเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทนะครับตัวแพ็กเกจนะครับแนะนำผมอยากให้เพื่อนลองเป็นตัว GVP ดูนะครับราคาเนี่ยมันจะแพงกว่าแพ็คหลักเริ่มต้นนะครับเพียงแค่ 2 บาทเท่านั้นเอง ตัว GVP จะแพงกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าการใช้งานนะครับจะลื่นแล้วก็สบายกว่าครับ ยังไงถ้าใครสนใจดาวน์โหลดนะครับตัว UgPhone นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ด้านล่างของพี่อาร์มได้เลยครับ ตรงนี้จะได้ส่วนลด 20 บาทต่อครั้งด้วยนะครับ
built-in มาเลยนะครับว่าเราใส่หินอะไรหรือว่าทำของแบบไหนนะครับ built-in มาแบบไหนเราก็จะได้นะครับในส่วนของ damage แบบนั้นเลยนะครับ คนไหนที่เล่นเป็นแบบว่าซัมอึดก็จะได้อึดนะครับหรือว่าซัมเป็น damage แบบต้องการแรงๆแบบบางๆนะครับ ก็ ใช้ได้นะครับ แล้วก็ลองไปทำดูเราก็จะได้ อัตราแบบที่เราทำมานะครับ พร้อมกับมี skill นะครับหลบนะครับ ศัตรูได้อีกด้วยนะครับลด damage ถึง 60 เปอร์นะครับพร้อมมีการ sustain ชีวิตด้วยนะครับก็คือ skill หัวใจของเรานะครับ skill พรมาสเตอร์นั่นเองนะครับ skill เหล่านี้นะครับก็สามารถทำให้ซัมเนี่ยนะครับหลบนะครับตีนได้นะครับ พร้อมกับมีการ sustain นะครับดูดเลือดกลับมาให้ตัวเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นเจ้าค้างคาวหรือผีที่ดีนี่เองนะครับ ตัวละครตัวนี้นะครับบอกเลยว่านะครับมีความเร็วโจมตีที่ รัวมากๆนะครับ พร้อมกับการนะครับ double attack นะครับ การ double attack นะครับก็สามารถทำให้ซัมเนี่ยนะครับ มี damage ที่เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะครับ ความน่ากลัวของเขาก็คือระยะที่โจมตีไกลครับ พร้อมกับความแรงความรัวของเขานี่แหละนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งในตัวละครที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับไม่ต่างกับเมจิกเลยเนาะเมจิกเองนะครับจะตีช้ากว่าเล็กน้อยนะครับ ถามว่ารุนแรงไหมรุนแรงครับ แต่ว่าถ้ายืนสวนกับเมจิกเองนะครับเมจิกก็จะมีค่าเกราะที่เยอะกว่าซัมนะครับซัมจะเป็นฮีโร่ที่บางมากๆนะครับ อันนี้คือข้อเสียของซัมเนาะแต่ว่านะครับ damage ที่ซัมทำได้นะครับ บอกเลยว่าไม่หมูเลยนะครับ การตีรัวนะครับ การตี double เนี่ยครับพร้อมกับ damage ที่เราบิวมานะครับ บอกเลยว่าซัมเป็นตัวละครที่น่ากลัวนะครับ แล้วก็คนไหนที่
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเติมเกม MU Ascension นะครับหรือเกมอื่นๆอีกมากมาย ขอเสนอ Elastic Shop ผู้ให้บริการเติมเกมมียอดการันตี ID กว่า 10,000 ID เติมถูกกว่าแพ็คปกติแน่นอน เพียง User ID Login เกม และ Facebook ทางร้านมีโปรโมชั่นให้เลือกช็อปอีกมากมาย คนไหนที่สนใจเติมเกมอย่าลืม Elastic Shop นะครับ
ที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรนะครับ EP หน้านะครับ ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับสำหรับ EP นี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน EP หน้านะครับ บ๊ายบาย